สวัสดีครับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ วันนี้ผมมาเล่นเกม Arsenal เกมยิงปืนที่ปืนจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราฆ่าคนได้นะครับ มาดูกันสิว่าผมจะทำได้ดีแค่ไหน
ไหน ผมวิ่งไปผิดทาง หรือเปล่า โอ๊ย นี่โดนเออ อ่าโดนคนนี้นี่ ไม่โดนหรอก อุ๊ย แผนที่นี้มันแคบอยู่แน่ ไป กดอ่าน มีศัตรูตรงนี้เหรอเออ มีศัตรูตรงนี้เหรอเออ
Nice headshot.
มีศัตรูตรงนี้เหรอเออ เมื่อกี้มันเดจาวูสามรอบ สองรอบทุกที เอาครั้งแรกมาสองรอบไม่ใช่เดจา วูอยู่ไหนกัน
Good shot, mate. You got his head.
โอ้ เกือบ อ่ะผมยังไม่ตายหรอก
Hey, you got him.
ของกระเด็นแถวนี้แหละ จริงไม่อยากอยู่กับทีมแล้วเพราะเดี๋ยวแย่ง โอ้หันหลังไม่ทัน เกือบ อ๋อเฮ้ย
Hey,
เอ อ
you got him.
เมื่อกี้ผมหันไปคิดว่าศัตรูจะมาจากข้างหลังแต่นั้นมันนอกแผนที่ เออ
Very good shooting.
อ่ะ ไหนอยู่ไหน เออผมกะจะไปหยิบเลือด โอ้ อ่ะเพราะเรายิงกันเองทำไมเนี่ย ผมโอ้ผมเดียวกันกันจะ โอ้กำลังจะพูดเลยว่ามันน่าจะอยู่
Nice headshot.
อ้าวอ้าวเกือบ
Wow.
โอ้โน
Brains out. Nice.
อ๋อเฮ้ยเพิ่งเกิดได้แท้ <laughs> ยังไม่ทันเต็มใจเลย เขา dominate ผมเหรอผมโดนคนนั้นฆ่าอย่างเดียวแล้วกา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 ไม่ใช่แค่คนนั้นคนเดียวแคทลิซ่าเพลย์เหรอโอเค แอลเล่นเล่นดีกว่าผมอีก แก้แค้นอ๋อไม่ใช่เหรอ มีจากข้างหลัง ศัตรูเผลอดีที่ โอ้ ผมก็เผลอ เออเอา เมื่อกี้ผมก็คิดว่าสีแดง โอ้ อ่ะจบ ไอ
Kill them and ensure victory.
โอ้โห อุตส่าห์มาเล่นเกมยิงปืนแต่ได้ธนูด้วยนะดีจังเลย แล้วจะยิงโดนใครไหมเนี่ย วู้ยิงโดนด้วย <laughs> อ้าวคนนั้นหายไปละ
Hey, you got him.
ข้างล่างมันตกไปด้วยด้วยเหรออ๋อมันตกมาได้ด้วย หวัดดีมีใครเป็นคนเอ่อก็ไม่ใช่ว่าคนไม่ดีหรอกเป็นศัตรูผมอะมีศัตรูผมอยู่แถวนี้ไหม อ๋อนั่นไง วู้ นี่มันปืนอะไร โอ้ยรีคอยทำไมมันเยอะจัง อ่ะเมื่อกี้ผมยิงไปแล้วมันระเบิดผมก็คิดว่าปืนยิงระเบิด <laughs> แค่บังเอิญ อาวุธคนอื่นเป็นอาวุธยิงระเบิด ขอเลือดหน่อย อ้าวเฮ้ยข้างหลังผมล่ะ โอ้โอ้โอ้เออ อ่ะเอาผมไปทางทัน <laughs>
เอ no scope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  ยิงยังไม่โดนแป๊บนึง no scope โอ้โหยิงไม่โดนอ๋อยิงโดนรถ อ่ายิงโดนสักที จริงๆไม่น่าจะยิงยากเลยนะเมื่อกี้ผมทำให้มันยากเอง เออ อ่า minigun
Good shot, mate. You've got his head.
ยิงรัวๆกันเลย minigun
Very good shooting.
เอาเฮ้ยมันเออคือปืนมันกดยิงค้างไม่ได้ <laughs> ยืนเฉยๆเลยผมยืนมองเขายิงผม อ้าวจบแล้ว สวัสดี
Cheese! Cheese! Cheese!
What in the world?
Cheese! Cheese! Cheese!
Shotgun only เหรอ น่าสนใจ
Cheese! Cheese! Cheese!
เล่นอะไรกัน Legacy เหรอ
Show them who's boss, all right?
โอเค อาวุธคืออะไร hit scan เหรอ <laughs> ถามถามปุ๊บ ตายปั๊บเลย อาวุธ hit scan คือคือกดยิงตรงไหนแล้วเมาส์อยู่ตรงไหนกระสุนก็จะไปตรงนั้นทันที แต่ผมไม่มั่นใจนะอาจจะไม่ใช่ hit scan ก็ได้แค่เอาแค่แบบปกติ เออ อ่ะ โอ้ headshot ผมเลย โอ้โห เกิดมาก็ตายเลย เออมีใครข้างบนยิง ปืนสั้นอันนี้ยิงยี วู้
Nice headshot.
มา โอ้ อืม
Good shot, mate. You've got his head.
ว้า โอ้ยปืนสั้นปุ๊บตายปั๊บทันทีเลย สงสัยผมไม่ถูกกับปืนสั้น
Very good shooting.
อ้าวเฮ้ยผมได้ headshot เฉยเลยว่า เพิ่งพูดว่าไม่ถูก เพิ่งว่าไม่ถูก ปืนสั้นเออ งงเลยเมื่อกี้ โอ้ โอ้โหคนนี้เขาหันมาหาผมอย่างเร็วตกใจ reload ก่อน ผมยิงไม่โดนได้ไงเนี่ย ไม่กายพวกเขาย่องเหรอผมเลยยิงไม่โดน จุดอ่อนของผมศัตรูที่ไม่ได้ยืน ฝ่ายนู้นจะชนะแล้วเนี่ย พวกเราสีน้ำเงินจะต้องพยายามเยอะกว่านี้ โอ้เออ ตาย จบเร็วจริงเลย ไม่มีแดนซ์อะไรเลย เอาอะไรดี ไม่เอาเร็วกัน เอ่อ advance แล้วกัน ทีบ standard โอเค Coastal เหรอแผนที่ ไม่คุ้นเลยแผนที่นี้ Coastal
Kill them and ensure victory.
อ่ารอบนี้ผมอยู่สีแดงนี่ อ่า วู้ เออเออ กูอยู่ไหน ต้องเกิด โอ้ย ไปเอื้อยตายอยู่ดี ปืน damage น้อยกว่าที่คิดอือ เอาเฮ้ย วู้ เกือบไป ใครอยู่ตรงนี้ วู้
Hey, you got him.
โอเคสวยงามอ้าวผมเปลี่ยนปืนกลับมาปืนเดิมเหรอแต่นี่มันไม่ใช่ปืนเดิม ศัตรูจ้าศัตรูอยู่ไหนฮัลโหล ศัตรู enemy อยู่ไหน where are you hello สวัสดี namaste 你好こんにちはโอ้ อ้าว คนนั้นระเบิดก่อนกระสุนจะโดนเหรอ เอ็ม สิบสี่ ยังจะเล่นเกมเอ่อ ไอเกมสมัยก่อนอะที่ผมเล่นมันเกี่ยวกับสงครามโลกจำชื่อไม่ได้ละ ชอบเล่นมากเลย โชคดีคนไอ้ตรงอยู่ตรงนี้ยิงไม่โดนผมว้าว ก็ยิงไม่โดนเขา อ้าว หายไปไหน วัด อ๋อมันเป็นลูกซอง นี่ใช่ปะ อ๋อไม่ไม่ใช่ลูกซอง จริงมันก็ชื่อ Spencer Carbine ผมก็ยังจะคิดว่าเป็นลูกซองโอ้ เออ อันนี้ปืนในที่มันเอาไว้ยิงใต้น้ำป่ะเนี่ย <laughs> Pepper gun โอ้เฮ้ยกำลัง reload อยู่เลย เออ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  Pepper gun ไม่โดนเลย ตกน้ำอีกแล้วแป๊บนึงโอ้ โอ้ headshot ผมเลย ผมยิงใครไม่โดนเลย Pepper gun เนี่ย อ๋อโดนสักที ทีมผมเก่งเกินไปผมฆ่าทีมนู้นไม่ทัน แต่ผมตายทัน ลงทางนี้ดีกว่าเดี๋ยวก็ต้องเจอคนสักคน หวัดดีศัตรู ศัตรูศัตรู โอ้โนลูกบอลเหรอ ผมได้คิวด้วยลูกบอลง่ายกว่า Pepper gun เหรอ โอ้ อ่ะจบ จี จี